ช่วงนี้กำลังออกบ้านโพนแพงผาขาว กลับบ้านสร้างแป้นครับผมพี่น้อง หลังจาก ขายตลาดนัดคลองถม ผักสดพริกสดทุกอย่าง ก็ขายดีครับพอไปได้ ในเวลาค่ำ กลับบ้านครับ นี่ระยะทาง กลับบ้าน เส้นบ้านผาขาว ดอนเขียงครับ ถนนเส้นอุดรสกลพี่น้อง นี่ระยะค่ำๆ ยังอีกบ่โดนก็เข้าบ้านดอนเขียงเทศบาลดอนเขียงแล้วครับ นี่คือทาง ชนบท อำเภอสว่าง เขตสกลนครครับเกี่ยวข้าวก็แล้วเสร็จแล้วครับพี่น้อง ข้าวนาปีเพิ่น หลังจากหั้นก็สิทำเกษตร เป็นปูผู้เสียเล่น หลายๆอย่างครับ ปลูกผัก บ้านเรา ทำเกษตรได้ครับ น้ำมีทำเกษตรได้ นี่ก็คือเขตบ้านดอนเขียงแหละครับพี่น้อง เป็นชุมชนใหญ่ครับบ้านดอนเขียงเทศบาล ดอนเขียงครับผม ตำบลดอนเขียง อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร เข้าเขตสี่แยกดอนเขียงแล้วครับ เลี้ยวซ้ายไปสร้างแป้นครับเลี้ยวขวาไปสางดู มีสางแป้นสางดู ในชุมชนนี่ครับ สามชุมชนใหญ่ๆครับอยู่นำกัน ช่วงนี้ก็สิเลี้ยวไปบ้านสังดูครับ เพื่อสิเข้าไปบ้านโคกสีไข่ ไปทำธุระครับผม ประมาณนี้ครับ นี่คือติดไฟแดงอยู่ครับผม นี่ครับ